สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะ เมื่อนี้สาวแพรพาไป จะพาพี่พาน้องมาหาเก็บเห็ดระโงกแล้วค่ะ มาสาวแพรมาหอสาวแพรกับมาปล่อยเลยนะคะ พี่น้องเอ้ยสาวแพรย่างเขามาพอดีกับมาพอดอกงามงามพี่น้องนี่ หนีจากโควิดมาหาล่อโคกล่อดงนะพี่น้อง นี่พี่น้องสองดอกค่ะ หมู่เดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ หันสาวแพรวเก็บอยู่หันค่ะพี่น้อง อันนี้มันก็เลยอยู่ข้างอัน กองไม้อะจ้ะ ดอกแหลกห้องพี่น้องเอ้ย โงก เนาะจ้ะ จ้าไปลุยตัวน้องกันจ้ะพี่น้อง มาที่นี่ จ้าพี่น้องเนี่ยเขามาปล่อยอีกแล้วค่ะเห็ดกอเนาะค่ะเห็ดกอบาง <laughs> เอากล้องใส่แล้วเนาะพี่น้องขากล้องใส่ค่ะพี่น้อง ย้ำได้เห็นอะไรเขาค่อยเอาออก จ้ะพี่น้องอีกสองดอกเนาะจ้ะ ดอกจุ่มพี่น้อง นี่ดอกนึง อ้าสองดอกคุณตัวพี่น้องนี่นะนะจ้ะ นี่ดอกนึงจ้ะพี่น้อง นี่สาวแพรก็นึกว่าดอกเดียวเนาะสาวแพรเห็นดอกเดียว เดี๋ยวจ้าไปหาตอนกันนะพี่น้องเนาะ ปล่อยแล้วค่ะ นี่พี่น้อง สาวแพรเดี๋ยวไปสาวแพรไปเห็นอีกอยู่ค่ะดอกนึง จะลุยน้ำกันต่อไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะเฮามาลุ้นน้ำกันไปเรื่อยๆว่าเฮาสิได้น้อยหรือได้หลายมื้อเนี่ย ซอยสาวแพรวลุ้นกันเลยเด้อค่ะ ดอกงามๆเลย เฮาก็มาแย่งมดแย่งแมงกันเนาะพี่น้องมื้อเนี่ย จีนน้อยๆมันยังหลายหลายค่ะพี่น้องนี่ เอาถมไว้ก่อนนะคะ อันนี้เห็ดนาเลียเนาะพี่น้องมาเกิดแจมหมู อีกดอกหนึงค่ะงามเลย ทุกมื้อนี้โควิดก็ขายเนาะเอ้ยโควิดก็หลายเนาะพี่น้องเขาก็มาหาเก็บเห็ดเก็บหยังกันเนาะค่ะในโคกในดงนี่แหละ มาพ่ออีกแล้วพี่น้องเอ้ยเห็ดก็แหล่ค่ะ เนี่ย พี่น้องยกนึงจ้ะ บานเปิ้งเครื่องพี่น้องดอกงามเลยพี่น้องเนี่ย บานเปิ้งเครื่อง ไปหาต้นแล้วกันพี่น้องไปไปไป หาต้นแล้วกันนะคะ เห็นอะไรพี่น้อง ดอกงามๆเลยจ้ะ นี่ มาจังไหนเนาะ มีพี่น้องอีก นี่จ้ะ ดอกนึง นาแลค่ะนาแล นี่ดอกนึงค่ะพี่น้อง พาดพี่น้อง พี่น้องเห็นละโงกเห็นเห็ดละโงกป่ะพี่น้อง มาเมืองสาธารณสิพาไปเมืองเห็ดละโงก ขอบคุณนะคะ โอ้ยเถาเอาเบิดเลย บานเปิ้งเครื่องปางค้างอยู่พี่น้องมานี่ โอ้ย นี่ค่ะ โอ้ยดอกนี้เขาเอาบ่ได้เลยเนาะนะ เถาแห้งค่ะดอกนี้ก็พอได้อยู่มันถือฝนนะคะพี่น้องมันก็เลย เถาไว้บะเนี่ย นี่ แต่คือดอกนี้งามอยู่ด้วยค่ะแข็งดีอยู่ เห็นมันถือฝน เดี๋ยวสาวแพทย์สิได้เก็บกล้องออก เอ้ยเก็บมันขากล้องออกนะพี่น้อง นี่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  นี่ ชุบนั่น สิได้ให้เลี้ยงเห็ดไหมล่ะพี่น้องเอ้ย ไปจ้าไปจ้าหาแล้วตัวแล้วตัวหาตัวแล้วกันอีกพี่น้องโอ้ยสาวแพทย์ตื่นเต้น พ่อก็สิบ่ถือแล้วพี่น้อง พ่อเห็ดเออพี่น้องเอ้า เดี๋ยว พี่น้องเอ้ย เผาก็มีอยู่นะคะ เข้ามาบ่ทันจุ่มมัน บานเบิด อันนี้เถาะ เถาะเบิดพี่น้อง อาสาพยายามมาพ่อเห็ดกอค่ะ นี่ เห็ดกอใหญ่ อืมที่ตรงนี้เนาะ พี่ค่ะพี่น้องพี่น้อง พี่พี่ ออกมาพี่ค่ะ ว้าว เต็มขาเต็มแข้ง เอาแค่เอาแค่ ชุบชุบ นี่ดอกนี่ดอกตุ่มๆงามค่ะพี่น้อง ค่ะ บานใหญ่ๆ ใส่เพื่อไปเต็มตะกร้าก่อน นี่ นี่สามดอกนะคะ นี่สองดอก อีกตัวอีกดอกนึงพี่น้องจ้ะ โอ้ยแม่งมือกือมันมาลักกินอีกแล้ว นี่ดอกหนึ่ง อยู่ข้างๆกันจ้ะ เป็นเห็ดอันนี้ค่ะ นี่ เห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งพี่น้อง อ้าวว่าแม่นซ้ำเห็ดตะเบีย สาวแบบก็นึกว่าเห็ดผึ่ง เดี๋ยวจะลุยตัวลงกันดิ เรามาเจอเห็ดหน้าขาวอีกแล้วค่ะ สวยๆเลย นี่ คือสิเป็นตะเลอะตะเปื้อนให้เนาะสาวแพรวมื้อนี้พี่น้อง ฝนมันตกใส่เห็ดเนาะค่ะ เลอะเปื้อนเข้าไปตามเลอะ นี่พี่น้องอีกดอกหนึ่ง โอ้เน่าค่ะนี่ดอกหนึ่งงามๆเลย นี่ ตัดขาก่อนนะคะ ขี้ดินจังไม่ได้ไปเลอะซุ่มในลายไปกว่านี้ ตอนนี้ก็เลอะแห้งแล้วค่ะ เชือบ เราต้องมี ทำพื้นที่ด้วยนี่ ขี่ซ้ำนี่เขาก็เอาเบิร์นค่ะพี่น้องเขาจงไว้ ก็สิมีคนมาเอาของเขาคือเขา อีกดอกหนึ่งค่ะโอ้เอาบ่ได้ค่ะ คือสิเบิร์แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ดูต่อว้ายบ่ได้เบิร์ค่ะพี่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  อีกดอกนึงค่ะ อืม อีกดอกนึง เอาได้บ่ล่ะว้ายโอ้ยได้อยู่แข็งอยู่ค่ะ เอาไปป่นไปแก้วได้ดอกนี่พี่น้อง นี่แข็งแข็งดีอยู่ค่ะ จ้าพี่น้องเลยต่อ อืมมาปล่อยแล้วค่ะ ค่ะพี่น้องอีกตัวนึง พี่น้องค่ะอีกดอกนึงแล้วค่ะ ไปค่ะไปหากันต่ออีก พี่น้องเอ้ยสาวแพรวมาพ่อเห็ดผึ่งค่ะ นี่ ค่ะพี่น้อง เอาวางไว้นี่ก่อนนะคะเสียงคนมากพี่น้องเอ้ย เราต้องเฝ้าเก็บแล้วค่ะพี่น้อง นี่ดอกนึง ค่ะอีกสองดอกพี่น้องสองสามดอกเลยค่ะ โอ้ทีน้อยมันมีพี่น้องเลย แต่เขาจะปลูกไว้แล้วค่ะ เพราะว่าเสียงคนมาบ่แห้งก็บ่ได้ ไปจ้ะ เห็นเห็ดละโงกดอกนึงค่ะพี่น้อง ว้ายบางเปิงเคิงเลยค่ะบานเปิงเคิง ค่ะเห็ดอัน กลัวค่ะ โอ้ยพี่น้อง นี่ จุ่มนั่ง นี่ ไปค่ะ คนก็มาเราก็อยากได้นะคะ ถึงแล้วค่ะนี่ ว้ายดอกนี้สาวแพ้วเอาแล้วนะคะมันเถาเหียงเบิ่งดอกนี้ก็ได้พี่น้อง โอเคค่ะดอกนี้พอไปวัดไปวัดได้อยู่พี่น้อง นี่ เห็ดก่อพี่น้อง วันนี้สาวแพรมาพอตลกกับเขาเนาะค่ะ ไปเรื่อยกันค่ะพี่น้องสาวแพรพอเห็ดละงูกเหลือง มันนี่ค่ะจูไข่งามๆเลยพี่น้อง บานก็มีพี่น้อง เดี๋ยวสาวแพรจะถ่ายบานให้เบิ่งเนาะ เก็บจูมานี่ก่อน โอ้สาวแพรเมื่อยพี่น้องเอ้ยย่างเบิ่งกินเขา นี่ ว้าย สาวแพรพ่ออึ้ง นี่ พี่น้องอึ้ง โอ้ยเห็ดเพิงค่ะ เห็ดเพิงเห็ดเพิง พ่ออึ้งพ่อเห็ดเพิงพ่อ ไปจ้าเลยต่อกันพี่น้อง พอเห็ดตะไคร้ดอกนึง นี่เราได้เห็ดตะไคร้ด้วยนะ หนึ่งดอกเอง แต่ไม่บอกเป็นยังเราไปหาเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะเราก็สิพ่อเอง ไปจ้า เอามาเก็บตะเห็ดตะไคร้น้องกันพี่น้องนี่จ้ะ อืมดอกนี้เอาไปได้นะพี่น้องเนาะ เห็ดตะไคร้ พี่น้องอีกดอกนึง อืมใบไม้ไหมบางที่บางนอกโอ้โห ด้วย เกิดมาหอพี่ได้พี่น้อง เอาได้ปะเนาะดอกนี้เท่า เอาดอกนี้ก็ได้ค่ะดอกนั้นเอาไ่ได้ เอ้าอยู่นี่มีสองดอกพี่น้อง มีจีน้อยๆมันนะ เอาดอกนี้เอามาเนาะเอ้าสามดอกค่ะสามดอกสามดอกสามดอก เนี่ยดอกนึง มันขนาดดอกนี้แม่นบ่มันมีซีไม่หายอยู่บ่ค่ะ อ้าวมีสเมียค่ะ ค่ะรุ่นต่อเห็ดตะไคร้ค่ะเห็ดตะไคร้สองดอกเลยเด้อพี่น้อง จูมันนึง นี่ดอกบานนะคะ มื่อนี้เรามาลุยเห็ดตะไคร้เห็ดละโงกกันคักๆแน่ๆเลยเอา คักๆเลยพี่น้องมื่อนี้ เอาพี่พี่น้องเอาพี่เอาพี่เอาพี่ เอาพี่น้ำกันค่ะ นี่ ดอกนี่สาวเพื่อเห็นพี่น้องเบิ่งเนี่ยมันปลูกกันนี่ไว้ นี่นะ สาวเพื่อตีน ถ้าว่ามันหนาโควิดเนี่ยเห็ดตะไคร้สุดยอดเลยเด้อค่ะ ในการขายดีอะพี่น้อง แต่นี่หนาโควิดยากก็ขายยากไปเบิดเลยเนาะ ตั้งแต่ อันนี้ยากคักยากแน่โอ้ดอกนี้เอาไปเลยค่ะแต่ว่าก็หอมหอมด้วยพี่น้อง เห็ดตะไคร้สุดหอม ไปมาพี่มาพี่มาพี่ พี่มาพี่ค่ะมาพี่มาพี่ ว้าวพี่ค่ะพี่น้อง นี่ จักดอกน้อยนี่นี่ คือมีดอกน้อยดอกใหญ่ นั่นนะคะ เก็บน้ำกันนะพี่น้องค่อยๆเก็บก้อนค่ะ เห็ดมันถือฝนค่ะบ่ถือฝนมันก็สิงามกว่านี้อยู่พี่น้องเอ้ย ฝนตกใส่มันเฮาก็บ่ได้มาเบิ่งเนาะค่ะบานเบิด แต่ก็ถือว่าหมานเนาะค่ะเพราะว่า บานเฮาก็เอาได้อยู่เนาะ มันบ่ได้เฒ่าแบบเอาบ่ได้นะคะ สี่ดอกค่ะพี่น้อง เก็บเห็ดเลอะคักมื้อเนี่ยฝนตกใส่ ไปจ้ะ พี่น้องสาวแพรวพ่อเห็ดละโงกจ้ะ เห็ดละโงกเหลือง ตุ่มๆงามเลยเนาะ พี่ให้น้องได้เห็นกันไหมนะคะ นี่ให้พี่ให้น้องอยากได้ไม่เก็บน้ำเลยแหละพี่น้องเนี่ย ฝนตกใส่นี่เลอะคักเนาะ นี่ จ้ะ เลอะคักพี่น้อง อยากพยายามเก็บให้มันงามอยู่ค่ะแต่มันเก็บไม่ได้ เอาหยุดไหม ไข่ ไข่เห็ดละโงกเหลืองใหญ่อยู่ด้วยค่ะหรือว่าใหญ่อยู่ค่ะไข่เห็ดละโงกเหลือง ค่อยๆลอกออกนะคะ ค่อยลอกออกไปเรื่อยๆเอา เพราะว่าเห็ดมันถืกฝนดำแห้งปาดขาซื่อๆก็คือสีดำคักอยู่ นี่อีกบานหนึงค่ะ ไปจ้า เมื่อนี้สาวแพรวกสิมาสรุปผลงานให้เบิ่งนะคะพี่น้อง กะมานอยู่ค่ะ เนี่ย เกือบเต็มกระตาเนาะค่ะ กะมีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องอยู่ค่ะเมื่อเนี่ย เมื่อนี้สาวแพรวพาไปกสิกลับบ้านแล้ว อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำเลยเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ